สวัสดีครับพบกับผมครับคุณชายชาวไร่ครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวเทรลเลอร์ครับ รีวิวเทรลเลอร์ครับ มาดูความกว้างของตัวเทรลเลอร์นะครับ ว่าจะกว้างกี่เมตรครับ ในขนาดเทรลเลอร์ไซส์ จัมโบ้ครับ ความกว้างจะอยู่ที่2เมตร20นะครับ ความกว้างของตัวเทรลเลอร์นะครับ ขอบในกับขอบในนะครับ ไม่รวมบังโคลนนะครับ ไม่รวมบังโคลนนะครับ2เมตร20ครับ ตัวบังโคลนก็จะอยู่ที่29เซนนะครับ มาดูความยาวนะครับ ความยาวของตัวเทรลเลอร์นะครับ ไม่รวมคอนะครับ อยู่ที่ถึงขั้น ล็อกนึงครับ นี่ครับ อยู่ที่4เมตร70ประมาณ เทรลเลอร์ความยาวอยู่ที่5เมตรนะครับ เพราะว่ามาถึงตัวนี้นะครับ มาถึงช่องนี้นะครับ อยู่ที่4เมตร70ครับ แล้วก็ช่องสุดท้ายนะครับ อยู่ที่ เกือบ49เซนนะครับ49เซนครับ คออยู่ที่2เมตร20ครับ มาดูคอครับคอยาวครับ คออยู่ที่2เมตร20ครับ ยาวมากนะครับ เทรลเลอร์นี้ลากได้รถเกี่ยวรถไถได้หมดครับ บันไดก็อยู่มาดูบันไดครับ บันไดขึ้นครับ ความยาวระหว่างของบันไดครับ อยู่ที่เมตร 30ครับ นะครับ เมตร 30ความยาวของบันไดนะเมตร 30ครับ ความกว้าง ดูความกว้างของบันไดครับ อยู่ที่58นะครับ ยาวครับ ขึ้นรถไถได้สบายครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับ